แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองไป สุขใจในทุกทุกวัน
สวัสดีครับ วันนี้สิงโตพาไปนะครับ ก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกไม้ หรือว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆนะครับ รวมไปถึงในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดับตกแต่งสวนนั่นเองครับ เป็นตลาดที่มีต้นไม้ มีพันไม้ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งสวนเนี่ยหลากหลายมากๆครับ แล้วก็มีจำนวนร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ มีหลายร้านมากๆครับ แล้วก็เป็นตลาดที่มีความยาวมากๆ มีร้านต้นไม้อยู่มากกว่า 50 ร้านค้าเลยนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้สิงโตจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมในตลาดแห่งนี้นะครับ ว่าจะมีต้นไม้พันไม้แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งสวนมากน้อยขนาดไหน แล้วราคาจะเป็นยังไงบ้าง มีการจัดเรียงหรือว่าการนำเสนอที่ ถูก ตาถูกใจสำหรับลูกค้าหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สิงโตพาไปไปกันเลยครับ อะลัยกุมสลามอะลัยกุม นี่ก็คือตลาดต้นไม้นะครับที่มีความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้หรือว่าจะเป็นดอกไม้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งสวนนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นจุดที่มี การขายต้นไม้แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของดอกไม้นี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ตลาดที่นี่นะครับมีจำนวนร้านค้าที่ขายอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้แล้วก็ดอกไม้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ มีให้เลือกที่หลากหลาย แล้วก็มีร้านค้าหลายๆร้านให้เลือกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปดูในส่วนของ พันไม้นะครับ ว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่กำลังยกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ข้างบนรถนั้นจะเป็นต้นมะกอกนะครับ ทุกคน แล้วก็จะมีต้นปาล์มที่เขากำลังยกขึ้นรถนะครับ มีร้านค้าให้เลือกเยอะมากครับทุกคน ครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้แล้วก็ดอกไม้มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ต้นไม้บางชนิดอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นมะกอกแล้วก็จะมีต้นเฟื่องฟ้าด้วยนะครับ ก็จะมีพันไม้ที่เยอะแยะมากมายครับ มี หลากหลายพันธุ์เลยครับ มีพวกต้นกาบหอยครับ อันนี้จะเป็นต้นมะกอกนะครับ นี่เป็นต้นปาล์มครับ นี่คือความหลากหลายของต้นไม้แล้วก็พันไม้ที่นี่ครับ มีต้นมะลิด้วยครับทุกคน อันนี้คือต้นมะลิครับ แล้วก็มีต้นโป๊ยเซียนครับ อันนี้ก็จะเป็นพันไม้ที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีหลายร้านค้ามากๆครับทุกคน เมื่อสักครู่นี้ก็เจอพวกพี่เขาชวนคุยนะครับ ก็เลยแวะเขา อันนี้จะเป็นต้นไทรครับ แล้วก็มีพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ มีราคา 8KD ก็ประมาณ 800 ครับ แล้วก็จะมี 4KD 5KD อันนี้จะเป็นต้นลีลาวดีครับทุกคน มีดอกไม้ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ ใครที่มาทำงานที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ แวะมาชมต้นไม้พวกดอกไม้ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงพวกอุปกรณ์ตกแต่งสวนด้วยนะครับ สามารถที่จะแวะมาดูได้ครับ มีพันไม้ที่เยอะแยะมากๆครับ แล้วก็มีหลากหลายให้เลือกด้วย มีพวก อันนี้จะเป็นต้นเทียนทองก็มีครับทุกคน นี่จะเป็นต้นผีเสื้อนะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้น โหระพานั่นเองครับ อันนี้เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีพวกพี่ๆที่เป็นพนักงานขายนะครับ มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น ร้านขายดอกไม้ครับทุกคน มีดอกไม้เยอะมากๆครับ มีเมื่อกี้พี่ๆเขาอยากมาเข้ากล้องด้วยนะ ก็เลยหยุดพักไปขอถ่ายกับพวกพี่เขาสักครู่นะครับ มีพันไม้เยอะมากๆครับทุกคน ใครที่จะมาเที่ยว แวะมาดูต้นไม้ที่นี่ได้นะครับ นี่ด้านหลังผม ก็จะมีต้นลิ้นมังกร แล้วก็จะมีต้นหญ้าครับ เห็นไหมครับ ตลาดที่นี่จะยาวมากๆครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีหลากหลายเลยครับ เดี๋ยวขอหลบแป๊บหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ตกแต่งในสวนครับ ร้านนี้ใหญ่มากๆครับ มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนด้วย อันนี้จะเป็นร้านโฮมการ์เด้นนะ ร้านใหญ่มากร้านนี้ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ มาอยู่ที่คูเวตนะครับ สามารถที่จะแวะมาเยี่ยมชมตลาดดอกไม้ที่นี่ได้นะครับ มีทั้งพันไม้ พันดอกไม้รวมไปถึง ผักที่ปลูกในสวนครัวด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ใน สวนดอกไม้ด้วยนะครับ สามารถที่จะแวะมาที่นี่ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ สิงโตนะครับ ได้พาทุกคนนะครับ ไปเยี่ยมชมตลาดดอกไม้ที่มีทั้งดอกไม้พันไม้ต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีในส่วนของร้านดอกไม้ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็รวมไปถึงร้านค้าที่มีให้เลือกหลากหลายมากมายด้วยนะครับ มีทั้งในส่วนของตัวพันดอกไม้พันไม้ แล้วก็พืชผักสวนครัวด้วยนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งสวนด้วยนะครับ ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมที่ตลาดแห่งนี้สามารถมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดสถานที่แห่งนี้ไว้ให้นะครับ ว่าเป็นที่ไหนสามารถที่จะนั่งรถบัสหรือว่าจะเป็นรถแท็กซี่มาที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับ EP ถัดไปนะครับ สิงโตจะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมสิงโตพาไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สิงโตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเกิดที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังยาวไกล เจอผู้คนส่งยิ้มมาคลาย ทุกที่ค บ้านกับจิตใจ ฝันที่มีนั้นไม่เคยหยุดแม้เวลามันล่วงไป